อ้าวเอาแล้วบ่ตาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงจ๋าสวัสดีค่ะลุง
วันนี้จะมาดูว่า
คอยมาเล่นบ้านเจ้าได้มื้อนี้
ยายอันนั้นนะยายร้องว่าไปสอนไปสอน
ไปยายล่องมาไปสอนยายล่องมาไปสอนไปไปสอนไสมาลุง
อัน อันนั้นฮะโอ้ อันว่าได้อันว่าได้กระปูมาบ่
น้ำน้ำท่วมทีท่วมแดงเพิ่นก็จะไปสอนบ่เพิ่นเป็นจังไดมาแล้วเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นอยู่ไส
ว่า เหมือ อะไรนะย่าได้ได้กระปูน้อยมากินกับตำบักหุ่งอยู่บ่
ไปดูนะคะว่าว่ามาดามเจ้าสภาพอย่างไงไปตามมา
ไปไปดูสภาพมาดามน้ำท่วมที่ท่วมแดนกระดอกกระเดือกกันยั่งอัน
ดูสภาพ ดูดูสภาพ
โอ้
ห้อยพ่อแม่นมันไป
มีแมนไฟน้ำน้ำแล้วบ่ป้า
พ่อแม่นไปน้ำน้ำแล้วบ่เอายิ้มอยู่
ฮะยาย
อ้าว
ยายเป็นอะไร
พ่อแม่นมาไปน้ำน้ำบ่ได้ไปบ่เป็นจังไดจ้า
ยาย ปาด
มาแต่สาย
ก็เหลือเป็นแล้วนะคือเปิดแต่เมยถ้าเดี๋ยวนี้นะมันชักโมงชักยามแล้ว
เป็นจังได
สบาย
ฮะ
มันฮ้อนโตคืออยากไทยอยากหนาวนี่
อ้าว
ห่วย
อ้าวแม่นติ
อหย่างบัด
มาค้ำล่ะไปเฮานอน ยายไม่สบายมาค้ำมานะเบิ่งเบิ่งเบิ่งป้า
ยาย คิมคิมคิงคิมคิงน่ะตายคิมคิง
แนวนั้นแหละเพราะว่าน่ะอย่าไปซ่อนอย่าไปซ่อนมันเมย
คิมคิง มา
อะ
โอ้ยตกเป็นแนวเด้อบาดนี้
เมื่อย
ส่งพอดีส่งพอดีเบิ่งในมือน่ะค่ะเจ้าข่าวไอ้แม่อยู่เบิ่งนี่บีบจังได้คืนคันไม่บีบเลย
มีคืนมา
เออเบาหวานคนนึงจะจังเบิ่งเอาน้องคากล่องน้องหนัง
น้ำท่วมที่ท่วมแดน้เจ้าผัดไปเพอเหลอ
โอ เบิ่ง จะไม่ไปเอ้โห
ตอนบ่ได้ชอน
มีได้ช้อน
เมื่อยเบาหวานขึ้น
บ่ โอ
เบาห้วานขึ้น
เบาหวานขึ้นไปใจไม่ได้
นี่แม่นดอกยะลาเมื่อจังว่าเราเมยเผอเบิ่ง
นอน
เอาเลย
ในปะเรามีแดงเลยแล้วก็
เอาลิ <laughs> ปแกว่าเอาลิปสติกให้นะตาย เอาลิปสติกให้หน่อย
ไอได้ได้ไอได้ยังไงคนเมื่อยเนาะ
ฝาก
เบิ่งจะลองเบิ่งหนูจ้ะ
เอาลิปสติกมาทา ถ้าบอกแกอ่าป้าบอกว่าถ้า ถ้าปากไม่แดงนี่ ไม่มีแรงสู้
ถ้าลองเบิ่งหนู ถ้าลองเบิ่งสักหน่อย
เอาทาลอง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 ดู ถ้าปากไม่แดงเนี่ยไม่มีแรงสู้นะ อย่าให้ถึงฟันนะนันตาอย่าให้ถึงฟันเลย
เบิ่งมันสิคล้ายๆแน่ละประมาณนี้
เอาแต่แห้งขึ้นมาแล้วบอกไป แห้งขึ้นมาแล้วบอกปากว่าแดงบ่มีแห้งไล่ทาอีก
เปลืองเปลืองเลยใหญ่
ทาอีกทาอีกทาอีกคันบ่แดงบ่แดงข้างหรือบ่มีแห้งลูกได้นี่
บอกไม่นะ
อ้าวอ้าว
เบิก
เอ้า
เออ
สีได้แห้งแน่แล้วสีได้แห้งแน่แล้ว
ใคร สีมื่นมื่นๆตาสีได้แห้งไง
สีได้แห้งแน่แล้ว
ปากไหม
เออได้การแล้วเด้อ
แดงแล้วเอาเอาเอาอันนี้มาให้ เอากระจกมาให้ดู กระจกให้ดูมันมีแรงแล้วบอก
ได้การบันนะ
เราจะมัดตาสั่งอีกละ
มีนะ
ภาพแบบนี้นะอ่าก็เขาเอาไปมัดอีกแล้วเห็นแบบนี้นะเรื่องจริงเด้อ
ยายว่าสงสัยจังหน่อยสิเขาเสียไปมัดตาช้างแล้วบ่แม่น
เอามือแรงนี่ละ
ฮะนั่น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 เริ่มมีเสียงแล้วเด้อ
มือแรงนี่ละถ้าเบิ่ง
เริ่มมีเสียงแล้ว เริ่มมีเสียงแล้ว
เริ่มมีเสียงแล้วเพราะว่าปากแดง
เออมือแรงนี่ละถ้าเบิ่ง
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาดูหน่อย
โอ้
เออเอาพูดเลย
ย เออเพิ่นไปอีดูดู
เจ็บแอวอะ
เจ็บเอว
เอว
พูนอ่ะ
ปวดเอว
ไปแล้ว
โอ้ม
ให้เพิ่นไปเพิ่นไปอีกเด้อ
ไปเลย
ถามว่า อ่า
โอ้ย
อ่าอ่าโยอ่าเรียกว่าอะไรนะน้าต่ายในหัวป้านะ
โอ้
ดอกไม้
ดอก
ดอกไม้
ได้จากที่ไหนมา ท่านใดจาก
FC
ดอกไม้นี้ท่านได้จากที่ใดมา
โอ้ FC
ที่ใดมา
FC ทำให้ค่ะ
โอ
ทำไม้ถึงเหมาะกับเจ้าแท
เอ้ อ เขาก็ฮะเหมาะแบบนี้เลยเนาะ
จ้าทำไมเหมาะกับเจ้าแท้ทำไมเจ้าใส่แล้วมันสวยแท
ค้นอื่นใส่สวยไหม
โอ
ไม่สวยถ้าย่าใส่นะไม่เหมือนเลย
้ มันแม่นความเขาได้เนาะ ถ้าถ้าปลาแดงลูกคงไปแงงเนาะ
ถ้าไม่ปากแดงนี้ป้าบอกว่าจะทำอะไรไม่ได้
ปฏิทุปฏิทุ
สวยแล้ว
แม่นแล้วบ่เนาะเขาว่า
อัน
ปากไม่แดงไม่มีแรงว่าจ้า
อันนี้หน้าตาย อันนี้ใส่เบิ่งสวยไหม
ปากไม่แดง
ว่ามันก็งามเบิดแล้วนะคำคนงามสื่อ
หน้าตายหัวล้านค่อยไปเป็น
เอาใส่เลยนะตาย น้าตายใส่เลย เอามาแล้วมาแล้วเป็นอะไรน่ะ เอาหัวเกาะ
เกิดปัญหาแล้ว
ไม่มี
เกิดปัญหากับตา
ไม่
ไม่รู้
เท้า
รู้จักมาถามทำไมไม่ได้เฝ้าบ้านนี่
ก็จะบอกให้ลุง ที่ร้านค้าค่ะ ตาร้านตาแสงค่ะ
บื้ยบื้ยอย่าอย่าอาชีกับเจแมนบอกคักบอกแม่เว้ย
ใช่ใช่ไปร้านตาแสงได้เลยนะคะ
ตายแล้วกูเฮ็ดจิตประโดนบ่เปิด โอ๊ย
สต๊อป
ไปหดแปดนาที มันได้ห้านาทีเดี๋ยวอยู่สิ
เบิ้ง เบิ้งดูยาอาชีนะ ดูยาอาชีหัวเราะ
เหลืออยู่สามนาที
หัวเราะอะไร หัวเราะยายลองทำคลิปไม่เปิด ไม่เปิดคลิป
ไม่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 ถ่ายวิดีโอ
ไม่ ไม่ถ่ายวิดีโอ เพิ่นตั้งกล้องไว้ซื่อๆว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นนั่นถ่ายวิดีโอ
เอา
เบอ
ป้าป้า ป้าปากแดงแล้ว ป้าปากแดงแล้วก็
เพิ่นน่ะ พุ่นเพิ่นว่า
อ่ะอ่ะพูดกับ FC หน่อย พูดกับ FC หน่อย
ได้อยู่เด้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่จะไปกดออกทำไม
โอ้สงสัยมัน มันโดดออก
มันเด้งออกเหรอยะ
มันเด้งออก มันเด้งออก
ยายอ๋อ มันเด้งออก
มันเด้งออกอุ้ยทำไมสวยจัง ใส่โบนี่สวยจังเลย
เออ
ได้กี่นาทีสอง
มันเด้งออกเลยบ่
อืม
โอ้แสดงว่ารูปเจ้ามันเต็มในนั้นน่ะ
อืม
มันเด้งออก
มันเด้งออก
แล้วทำไงอ่ะ ให้ให้เขาทำให้
ลบ ลบรูป
ลบออก
มันหลายคน
นึกว่า นึกว่า นึกว่ายายายลองไม่มีคลิป
ไม่มี
ได้สองนาที
ได้สองนาที
ดูดูตาถากำลังวุ่นวายหาก๊อกน้ำ
ไปวัดถวายผ้าไตร
เอ้ย
เอาเบาดู ให้มันเพิ่งแปดนาทีนี่ยาย
ถามแล้วไหม
ยายยายบ้านเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
ทาทาสีเสร็จแล้วเนาะ
ยัง
ที่ที่ที่ทาเสร็จแล้วไฟก็ทำทำเสร็จแล้ว
ถ้า อ๋อ ยังเหลืออะไรอีกยาย
เหลือปูกระเบื้อง
โอ
แล้วก็ผ้าม่าน
้ ปูกระเบื้องกับผ้าม่าน
อืมแค่นั้นน้องฮันก็เรียบร้อยเลย
อ๋อ แล้วเราก็ย้ายออก
ก็คนของไปแล้วก็มาทำห้องนี้
อ๋อ
คนออกไปไว้นั่นน่ะ
แล้วก็ขนของออกจากห้องนี้ไปอยู่ไว้ห้องนั้นเนาะ
อืม ให้เขามาทำห้องนี้แล้วก็ผ้าแล้วก็ทำสี แต่แต่ว่าสงสัยยังไม่ทำดอกปีนี้นะตรงนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็เงินยังไม่พอ
อ๋อ
เงินยังไม่เหลือเท่าไหร่
หมดเท่าไหร่ยาย
โอ้ยเซนพูแล้ว
ตรงนั้นนะแม่
เออเซนกว่าผูก
โอ
ทั้งไฟทั้งอะไรด้วยนะ
้
อืม
ทำแบบ
ทั้งไฟ
กระเบื้องอีก
ทำแบบโก้หรูเลย
อืมรูห้องอันนั้นนะห้องนั้นนะ
ห้องรับแขกหรือว่าห้องอะไรยาย
ห้องรับแขก
ยายก็จะหนนี่เอาอันหนตู้หนเตียงนี่ไปแล้วก็รับแขก
อันนี้ก็เดี๋ยวก็ทำไปทีละซีกละซีกก่อน
ก็ก็ป้าทำตรงนี้ตรงนี้ก็คือ
ทำไปทีละนิดทีละนิดเนาะยาย
เพราะเราไม่มี ไม่มีเงินก้อนเลย
อ๋อจ้ะ
เราก็เลยเอาเอาแบบนี้ก่อน
จ้า
เรื่องของเรา
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ย่าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ
ปุ่นเพิ่นเมื่อยวะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ